ดีค่ะพ้อกับช่องยายมงอีกแล้วค่ะพี่น้อง กับอากาศสิสวยๆจักหน่อย มื้อนี้ยายมงก็สิมาเฮ็ดแนวกินอีกคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้เมนูของยายมงคือสิลาบปลาดุกค่ะพี่น้องกำลังปิ้งคาไฟเลยค่ะนี่ เป็นปลาดุกนาค่ะ ปลาดุกนาปิ้ง สิปิ้งเฮ็ดลาบจ้าพี่น้อง ก็ปิ้งแนวปิ้งก็มีมีข่าค่ะ มีบักเขือคืนแล้วก็หอมแดงปิ้งใส่นำกันสิฟักรวมกันค่ะ ปลาก็ปิ้งสุกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาสี่ห้าตัว ก็บ่ใหญ่คักปานใด ก็หอมกับบักเขือแล้วก็ ข่าค่ะ นี่คือผักกินกับพี่น้อง ยอดกฐินอ่อนผักในอันในฮั้วในสวนกับบักเขือ เขือน้อย ผักหอมยายมงก็เตรียมไว้แล้ว ซี่หอมกะต้นหอมกะหอมเปรย์ ใบมะกรูดค่ะ ต่อไปยายมงก็สิแคะ แคะเอาเนื้อปลาไปฟักรวมกับหอมแล้วก็บักเขือค่ะ ส่วนข่าก็สิฟักแล้วสิไปตำให้มุ่นๆค่ะพี่น้อง ค่ะ ฟักหอม หอมเผา บักเขือเผา ฟักรวมกันค่ะพี่น้อง ฟักให้ละเอียดค่ะ ข่าเผา ฟักให้ละเอียดแล้วก็มาตำใส่ครกอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง ตำให้แหลกแล้วค่อยสิไปใส่กับ กับปลาค่ะ กับเนื้อปลาค่ะ ปลาดุกก็ฟักละเอียดแล้วพี่น้อง เอาแต่เนื้อปลาดุกมาฟักใส่หอม หอมเผา ก็ฟักละเอียดเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นคือข่า ข่าเผา ฟักตำให้ละเอียดค่ะ ก็เอามาลงใส่กันเลยค่ะพี่น้อง ก็สิเติมน้ำค่ะ เติมน้ำแล้วก็สิไปตั้งไฟ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ เกลือนิดหน่อยจ้า สิไปตั้งไฟ สุกดีแล้วก็สิยกไปคนเฮ็ดเป็นลาบเลยค่ะ ปิดไฟเลย น้ำปลาแดกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ตั้งไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมาเริ่มลงลงมือคนเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหอมแดง พริกหั่นซอย บักนาว ต้นหอม ใบบักกูด ยายมงซอยเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยเบิดแล้วค่ะ ลงมือคนเลยค่ะพี่น้อง อันดับแรกก็เอาบักพริกใส่เลยไป ลงไปเลยค่ะ พริก ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วลงไปเลย บีบน้ำบักนาวลงใส่ค่ะพี่น้อง เติมน้ำปลา น้ำปลาเล็กน้อย คนให้เข้ากันค่ะ ลาบปลาดุกนาแซ่บๆจ้าพี่น้อง คนให้เข้ากันแล้วก็ซิมรสเบิ่งค่ะ แซ่บพอดีคักแล้วพี่น้อง ต่อไปก็เอาหอมลงไปเลยค่ะ พริกหั่นซอย หอมแดง ใบมะกรูดค่ะ ต้นหอมลงไปเลย คนให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดลาบแข็งๆเลยมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมอีกรอบค่ะ แล้วแล้วจ้า ลาบปลาดุกแซ่บๆพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลาบปลาดุกนาแข็งๆแซ่บๆก็แล้วแล้ว มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันกับยายมงเด้อพี่น้อง แซ่บๆกับข้าวงายสีสวยเติบค่ะ คลิปนี้ยายมงก็ขอตัวไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ